อฟีกิรออะติลกุรอานอินดันเนามีการอ่านกุรอานตอนนอน นะการอ่านกุรอานตอนนอนหมายถึงจะนอนแล้วก็อ่านกุรอาน นะจะนอนแล้วก็อ่านอัลกุรอานตรงเนี้ย อ้าวมีรายงานนะว่าหะดีษให้ฟังเลยเพราะอาจจะต้องอธิบายนานเขาบอกอันอบีมัสอูดอัลบัดรีรฎิยัลลอฮุอันฮุอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวมันกอรอบิลอายะตัยนิมินอาคิริซูเราะติลบะกเราะติฟีไลละตินกะฟะตาฮู บุคคลใดที่อ่านสองอายะห์นี้นะสองอายะห์นี้สองอายะห์ไหนสองอายะห์จากท้ายซูเราะห์บะกเราะห์ นะท้ายซูเราะห์บะกเราะห์ในค่ำคืนหนึ่งเนี่ยเพียงพอแล้วกับเขา นะเพียงพอแล้วกับเขาอ่ะทีนี้ ในตัวการอธิบายหะดีษเนี่ยนะในชะเราะห์หะดีษเนี่ยผมขออธิบายหน่อยสองอายะห์สุดท้าย ที่เขาบอกว่าที่รอซูลุลลอฮ์บอกว่าพอเพียงแล้วเนี่ยสองอายะห์นี้เนี่ย นะสองอายะห์นี้ที่พอเพียงแล้วในค่ำคืนน่ะความหมายคืออะไร ความหมายว่าพอเพียงตรงเนี้ยคืออะไร นะทัศนะหนึ่งนะกีนบอกว่าอะไรบอกว่า พอเพียงแล้วจากการที่เขาจะกิยามุลเลนโดยการอ่านอัลกุรอานตลอดทั้งคืน ไอ้ตรงนี้สำคัญเลยพี่น้องอามัลเล็กๆตรงนี้ หมายความว่าไงเราเนี่ยถ้าจะให้อ่านกุรอานตลอดทั้งคืนเนี่ยไหวไหม เราถามใจเราดูเราถามตัวเราดูเราไหวไหม นะ ถ้าไม่ไหวอย่าลืมสองต้นนี้สองอายะนี้พออ่านสองอายะนี้เทียบเท่าการอ่านกุรอานนะกิยามุลเลนโดยการอ่านกุรอานตลอดทั้งคืน นะครับ วะกีละนะบางทัศนะบอกว่าพอเพียงแล้วจากการที่เขาจะปลอดภัยหรือพ้นจากของไม่ดีแล้วก็โรคร้ายต่างๆอ่านสองอายะนี้จะพ้น อ้าววะกีละบางทัศนะบอกว่าอย่างนี้อีกไอ้คำว่าพอเพียงแล้วกับเขาในค่ำคืนนี้เนี่ยก็คือเขาจะพอเพียงแล้วจากการที่ชัยฏอนนั้นจะมาทำร้ายเขา จากการทำร้ายของชัยฏอน พอเพียงแล้วถ้าอ่าน นะ บางทัศนะบอกว่าไงอีก นะ บอกว่าพอเพียงแล้วที่มิมมันตะวัสดัลกุรอานหมายถึงคนที่เอากุรอานมาเป็นหมอนหมายความว่าอะไรเนี่ย หมายความว่าคนหนึ่งที่มิมมันตะรกะกิรออะตัลกุรอานคนที่ไม่ได้อ่านกุรอานมาเลยตลอดวันน่ะ จะมาอ่านตอนนี้เนี่ยมันกลัวจะได้น้อยจะนอนแล้วเนี่ยทำยังไงดีก็อ่านสองอายะนี้ นะสองอายะนี้ก็จะได้รับผลบุญนะเทียบเท่ากับ การอ่านกุรอานตลอดค่ำคืน นะ นี่ก็คือสิ่งที่นะบรรดาอุลามะได้บอกว่าไอ้คำว่าพอเพียงในค่ำคืนนี้นะมันคืออะไรฉะนั้นเรามาดูหน่อยว่าสองอายะเนี่ย นะว่ามัน คือสองอายะไหนนะเป็นสองอายะที่เรานั้นอ่านเป็นประจำอยู่แล้วนะฉันบอกได้เลย แต่ก็อ่านซะหน่อยเพื่อถึงต้นถึงตัวของมันถึงต้นของมัน นะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. นะครับเอาดูความหมายนิดนึงแล้วกัน นะความหมายก็คือ อามานัรรอซูล นะ มุฮัมมัดนะคือท่านรอซูลเนี่ยผู้เป็นศาสนทูตนั้นได้มีความศรัทธาต่อบิมาอุนซิละอิลัยฮิมิรร็อบบิฮิวัลมุมินูน ต่อพระคัมภีร์ซึ่งถูกประทานลงมาจากพระผู้อภิบาลของเขา แล้วก็บรรดามุมินผู้ศรัทธาก็อีหม่านด้วยเหมือนกัน กุลลุนอามานะบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิบุคคลทั้งสิ้นนั้นมีความศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลา ต่อบรรดามวลมลาอิกะห์ของพระองค์ต่อบรรดาคัมภีร์ของพระองค์ นะจำนวนเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อยสี่เล่มนะแล้วก็ต่อบรรดาศาสนทูตของพระองค์ โดยที่ทั้งนบีมุฮัมมัดและก็มุมินนั้นต่างกล่าวว่าเราศรัทธาต่อศาสนทูตของอัลลอฮ์ตะอาลาหมดทุกทุกท่าน ไม่ได้แยกเอาศาสนทูตผู้ใด นะจากบรรดาศาสนทูตของพระองค์นั้นมาศรัทธาโดยเฉพาะ ซึ่งตรงนี้นะในตัฟซีรบอกต่างกับ บรรดายะฮูดีที่จะศรัทธากันเพราะนบีเฉพาะนบีมูซาเท่านั้น นะแล้วก็ นัสรอนีที่จะศรัทธาต่อนบีอีสาเท่านั้น นะแล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดและก็มวลมุมินเขาก็ได้กล่าวต่อว่า นะวะกาลูซะมิอ์นาวะอะฏออนาพวกเราพวกข้าพระองค์ได้สดับรับฟังคำบัญชาใช้ของพระองค์แล้วอย่างเคารพยกย่อง และก็ได้ปฏิบัติตามคำสั่งนั้นแล้ว ขอพระองค์ทรงประทานอภัยโทษต่อข้าพระองค์ด้วยเถิดโอ้พระผู้อภิบาลแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย นะเพราะการเริ่มต้นของบรรดาข้าพระองค์นั้นย่อมมาจากพระองค์และบั้นปลายของข้าพระองค์นั้นย่อมกลับคืนสู่การสอบสวนของพระองค์ เช่นเดียวกับการเกิดใหม่จากสุสานอย่างแน่นอน นะตรงนี้คืออายะห์ที่หนึ่ง จากสองอายะห์อันที่สองเขาบอกกุรอานบอกตอนลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุสอาฮาตรงนี้แปลว่าอะไร อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ทรง นะกวดขันหมายความคือจะไม่บีบบังคับ บรรดาข้าของพระองค์เนี่ยคนใดเว้นเสียแต่ นะเพียงสมรรถภาพของผู้นั้นเท่านั้น หมายถึงที่ผู้นั้นทำได้เท่านั้น นะละฮามากะซะบัตวะอะลัยฮามักตะซะบัตสำหรับเขานั้นย่อมได้รับผลบุญ แห่งกรรมดีที่ตนได้สั่งสมเอาไว้ เพราะว่าพวกเขาจะได้เข้าสู่สวรรค์ และเขาจะได้แบกบาป ความชั่วจากส่วนที่ตนได้ทำเอาไว้ เพราะว่าเขาจะได้เข้าสู่ขุมนรก นะจะไม่มีผู้ใดถูกลงโทษเพราะบาปคนอื่น ทำเอาไว้ นะและจะไม่ถูกลงโทษเพียงเพราะสิ่งที่คิดเอาไว้แต่ไม่ได้กระทำ คืออายะเนี่ยลงมานะพี่น้อง มันมีอายะก่อนหน้านี้ลงมาว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นนะ นะจะเอาโทษจากของที่นึกในใจเพียงแค่จะทำบาป นะก็เป็นบาปแก่เขาแล้วอายะที่สองร้อยแปดสิบหก หลังจากนั้นนะก็ได้เอ้ยสองร้อยแปดสิบสี่หลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลาก็ลงโองการนี้มาบอกของที่อยู่ในใจที่คิดจะทำบาปยังไม่บาปยังไม่นับ ถ้าทำเพิ่งจะนับหนึ่งแต่ถ้าความดีคิดปั๊บทำแล้วได้เลย นะทำแล้วได้อ่าเขาเรียกว่าคิดปั๊บได้เลยพอทำแล้วได้บวก ทำแล้วได้เพิ่มฉะนั้นตรงนี้อายะนี้บอกกับเราเนี่ย นะ ทำให้เราได้คิดนะพี่น้องนะ เขาบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่บังคับเราเว้นแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ฉะนั้นสิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดมานะพี่น้องนึกเลยว่าเราทำได้อินชาอัลลอฮ์มันเป็นสิ่งที่เราทำได้ นะถึงแม้บางอย่างมันรู้สึกยากลำบากแต่เราทำได้จริงๆแล้วความความดีละฮะมากัสบัตไอความดีที่ทำก็จะได้รับและความชั่วที่ทำก็จะได้รับตรงนี้มันทำให้ชวนขนหัวลุกเหมือนกัน นะชวนให้เราได้นึกคิดเหมือนกันว่าทุกอย่างที่เราทำอัลลอฮฺตะอาลาจะไป นะจัดการในวันกิยามะห์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีกรรมดีกรรมชั่วทั้งหมดถูกเปิดทั้งหมดเลย นะพอเป็นอย่างนี้แล้วอายะห์ต่อมาอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้สอนเรา บอกว่าอะไรร็อบบะนาลาตุอาคิซนาอินนะซีนาเอาอัคตอนาโอพระผู้อภิบาลแห่งข้าพระองค์ นะ ขอพระองค์ได้โปรด นะขอพระองค์โปรดอย่าได้เอาโทษแก่บรรดาข้าพระองค์เลยอย่าเอาโทษกับเราเลยหากว่าเราได้หลงลืมหรือว่าผิดพลาดไป ตรงนี้มนุษย์เนี่ยเราใช่ไหมอายะนี้บอกเนี่ยบอกว่าอย่างเราเนี่ยเป็นมนุษย์ มันจะต้องมีการหลงลืมมั่งมีการหลงผิดมีผิดพลาดมั่ง นะพอเป็นอย่างนี้แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาสอนเลยให้ขอดุอาเนี่ยขอว่าพระองค์อย่าได้เอาโทษ คนที่จะให้อภัยนะมาสอนเองว่าขอฉันอย่างนี้สิเดี๋ยวฉันจะอภัย และไอเราน่ะไม่เอาเงี้ยล่ะจะมาหาสำนวนอื่นทำไมไม่ต้องสรรหานี่แหละสำนวนที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกเองว่าพระองค์ ให้ขอแบบนี้สิเราก็ขอ นั่นมันแปลว่า นะ ขอพระองค์อย่าได้เอาโทษอย่าได้นะอย่าได้เอาโทษกับเราที่เราได้ลืมไปหรือว่าเราได้หลงผิดได้ได้พลาดพลั้งไป ที่ไม่ได้มีเจตนาทำ เหมือนกับที่พระองค์ได้เอาโทษคนยุคก่อนๆจากบรรดาพวกเราก็คือบรรดาข้าทาสของพระองค์ นะเพราะพวกนั้นได้หลงลืมแล้วก็ผิดพลาด จากนั้นนะพอเราลงอายะนี้อัลลอฮฺตะอาลาก็ยกเลิกระบบการเอาโทษอย่างที่เคยใช้กับประชาชาติยุคก่อนๆไม่ใช้กับประชาชาติยุคนี้ นะพวกเราเนี่ย ก็รอด นะครับถ้าลืมไม่เป็นไรเห็นไหมอย่างในเดือนบวชเป็นไงถ้าลืมไปกินน่ะมัซฮับชะรีบอกไม่เป็นไร ถ้าลืมจริงๆนะไม่ใช่แกล้งลืมไปกระดกน้ำอะไรเงี้ยอ่าไม่ได้หรือว่าผิดพลาดไปเตาบัตตัวซะอัลลอฮฺตะอาลาเปิดรับ ร็อบบะนาวะลาตะฮมิลอะลัยนาอิศรันกะมาฮะมัลตะฮูอะลัลลซีนะมินกับลินา นะแล้วก็โอ้พระผู้อภิบาลแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระองค์ได้โปรดอย่าสั่งใช้แล้วก็สั่งห้ามในสิ่งที่มันลำบากลำบากและมันหนักอึ้งให้แก่ข้าพระองค์แบกบรรดาข้าพระองค์แบกไว้เป็นภาระ เหมือนที่พระองค์เคยสั่งใช้และสั่งห้ามของยากๆแก่บรรดาประชากร เช่นยะฮูดีในยุคก่อนๆ จากบรรดาข้าพระองค์ได้แบกภาระนั้นมาแล้ว ก็แปลว่าขอดุอาตรงนี้คือมันเป็นดุอาเหมือนกันยาอัลลอฮ์นะอย่าได้ ให้ฉันนะแบกรับในสิ่งที่อะไร นะสิ่งที่ เอ่อเป็นภาระที่มันหนักอึ้ง นะเหมือนกับที่บรรดาคนยุคก่อนได้แบกมาแล้วตรงนี้เขามีอธิบายด้วย หมายถึงอย่าสั่งใช้สั่งห้ามในสิ่งหนักๆนะครับเช่นอะไรล่ะอัลลอฮฺตะอาลาให้การเตาบัตในยุคของยะฮูดีนั้นเป็นการฆ่าตัวเอง ทำผิดมาเตาบัตโดยการฆ่าตัวเองนะตรงนั้นมันมีรายละเอียดนะที่มีเจ็ดสิบคนหรืออะไรถ้าจำไม่ผิด ในบากอเราะห์นี่แหละ นะเป็นการฆ่าฆ่าตัวเองตรงนี้หมายถึงฟันบางส่วนกับอีกบางส่วนไม่ใช่เอามาฆ่าตัวตายในในตัฟซีรเขาบอกกันนะส่วนที่ดีก็ฆ่าส่วนที่ไม่ดีแต่การเตาบัตของเขาคือการถูกฆ่า แล้วก็อะไรอีกให้ออกซะกาตหนึ่งในสี่ของทรัพย์สินที่ตนหามาได้แปลว่าเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่มัดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราเท่าไหร่ สองจุดห้า อัลลอฮฺอักบัรถ้าหาได้ร้อยหนึ่งตอนสมัยนั้นต้องออกซะกาตยี่สิบห้าบาท นะเยอะมาก นะครับอัลลอฮฺตะอาลาให้กับเราผ่อนปลนลงมาแล้วเตาบัตก็ไม่ต้องฆ่าตัวตายไปเตาบัตสำนึกลุกแก่โทษขอลุกแก่โทษต่ออัลลอฮ์ใช่ป่ะ อยู่เงียบๆคนเดียวเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาให้ก็ถือว่าพ้นแล้วไม่ต้องมาเป่าประกาศอะไรแล้วก็ยังไม่เสียชีวิตด้วย นะครับ นะก็ตามเงื่อนไขการเตาบัตจะต้องมีการเสียใจจะต้องเลิกจะต้องไม่กลับไปทำแล้วอะไรแต่อะไรเขาจะมีเงื่อนไขเขาอยู่ นะ แต่ยิวเนี่ยนะบรรดายะฮูดียุคก่อนดูการไอ้นั่นของเขาใช่ไหม เตาบัตเป็นการฆ่าเลยแล้วก็อะไรอีก ซะกาตออกหนึ่งในสี่ของทรัพย์แล้วก็ถ้ามีนะยิสติดอยู่ที่เสื้ออยู่ที่นะชุดเชิ้ต ต้องตัดส่วนที่เป็นนะยิสทิ้ง แทนการชำระล้างเหมือนกับยุคเราอัลลอฮ์เสื้อนี่คงจะปะกันเต็มไปหมด ถ้ามีนายิดกระเด็นของเราใช้แฟบซักซะเรียบร้อยอัลฮัมดุลิลละห์กลับมาเป็นเสื้อที่สะอาดได้ใหม่อ่าของเราเป็นอย่างนั้น นะครับอัลลอฮ์เมตตากับยุคเรามาก ต่อไปอัลลอฮ์ตะอาลาบอกร็อบบะนาวะลาตุฮัมมิลนามาลาตอกะตะลานาบิฮิ ใช่ไหมโอ้พระผู้อภิบาลแห่งข้าพระองค์ขอพระองค์ได้โปรดอย่าให้บรรดาข้าพระองค์นั้นต้องรับภาระ นะข้อที่พระองค์ทรงใช้และพระองค์ทรงห้ามเนี่ยตลอดจนเพศภัยต่างๆที่มันเกินความสามารถของบรรดาข้าพระองค์ นะ นี่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์อีกนะอัลลอฮ์สอนให้ขออีกนะบอกว่าพระองค์จ๋าอย่า นะอย่าเมื่อกี้บอกอย่าให้ฉันแบกรับเยอะตอนนี้ขออีกว่าอย่าให้ฉันต้องรับสิ่งที่มันเกินความสามารถ ตรงนี้เช่นบททดสอบพี่น้อง อัลลอฮฺตะอาลาทดสอบเราน่ะแปลว่าพระองค์รู้อยู่แล้วว่าเราจะผ่านมันไปได้ให้เรานึกอย่างนั้น เรามั่นใจเถอะมันจะยากแค่ไหนจะโดนทดสอบด้วยกับอะไรเพราะเราโดนทดสอบไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ ไอ้บททดสอบของเรานะอินชาอัลลอฮ์เขารู้อัลลอฮฺตะอาลารู้ว่าเราจะผ่านมันไปได้ ก็เลยมอบบททดสอบนั้นให้แก่เรา แต่บางคนโดนแต่เรื่องเดิมซ้ำๆซ้ำๆเฮ้ยทำไมมันกันอย่างนั้นมันโดนกันอย่างนั้น แปลว่าอะไรเนี่ยแปลว่าอัลลอฮฺตะอาลารู้ว่าเรายังอ่อนเรื่องนี้ก็เติมบททดสอบเรื่องนี้ให้เยอะๆจะได้แข็งแกร่งในเรื่องนี้สักทีนึง นะจะได้แข็งแกร่งในเรื่องนี้สักทีนึง นี่มันเป็นอย่างนั้น นะครับ นะวะฟุอันนาวะฆฟิรลานาวะรฮัมนาอันตะเมาลานาฟันซุรนาอะลัลกอมิลกาฟิรีน นะ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดลบล้างบาป นะขอพระองค์ได้ทรงโปรดลบล้างบาป นะของบรรดาข้าพระองค์ นะ และได้โปรดอภัยแก่บรรดาข้าพระองค์และได้โปรด ปราณีแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด นะพระองค์นั้นคือ นะ ฉันก็ใช้คำนี้เลยนะพระองค์นั้นคือจอมอธิบดีแห่งบรรดาข้าพระองค์นี่อันตะเมาลานานะ อ่าพระองค์ทรงเป็นนายเหนือหัวของเราเนี่ยแปลกันชาวบ้านชาวบ้านนะเป็นผู้ที่ปกครองกิจการต่างๆของบรรดาข้าทาสของพระองค์ทั้งหมด ฉะนั้นจึงขอพระองค์ได้โปรด อภัยนะได้โปรดให้บรรดาข้าพระองค์นะตรงนี้หมายถึงฉะนั้นขอพระองค์ได้โปรดให้บรรดาข้าพระองค์นั้นมีชัยเหนือมวลชนฝ่ายกาเฟร ด้วยเถิด นะด้วยเถิดนะครับเป็นดุอาทั้งนั้นเลยนะเป็นดุอาทั้งนั้นเลยนี่คือสองอายะห์ที่ให้อ่านก่อนนอนแล้วจะเทียบเท่ากับอะไร เทียบเท่ากับการกิยามุลเลนด้วยการอ่านกุรอาน ทั้งคืนได้ยินอันนี้เราก็สบายใจแล้วต้นนี้จำกันเยอะนะจำกันโดยส่วนใหญ่เลย นะครับ อืม ทีนี้ไซนาอาลีได้พูดต่อนะในชะเราะห์เขาบอกต่อชะเราะห์หะดีษเนี่ยเขาบอกไซนาอาลีได้บอกว่าไงบอกมาอาซุนนุอะฮะดันอากะละวะอัดรกัลอิสลามยะนามุฮัตตายะกรอะฮุมา ฉันไม่คิดว่าจะมีคนหนึ่งคนใดที่เขามีสติปัญญานะแล้วก็เขาเข้ารับอิสลามแล้วนะหมายถึงทันอิสลามเนี่ยเขาจะนอนจนกว่าเขาจะได้อ่านสองอายะนี้ ไซนาอาลีว่าอย่างนี้เลยอ่าก็แปลว่าถ้าคนที่คิดได้คนที่มีสติปัญญาปกติดีสมบูรณ์เนี่ยแน่นอนเขา ไม่ปล่อยให้พลาดแน่เลยก่อนจะนอน นะครับ อืม นะ